ระบบสมาร์ทฟาร์มที่เสถียรที่สุดในประเทศไทย
ฮิลล์คอฟฟ์ก็เลือกใช้ต้องฟาร์มไทยแลนด์
ค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าทางฮิลล์คอฟฟ์เนี่ยให้ใช้ระบบปฏิบัติการสมาร์ทฟาร์มน้องแป้งคะฮิลล์คอฟฟ์เนี่ยใช้ระบบปฏิบัติการสมาร์ทฟาร์มของที่ไหนคะ
จากฟาร์มไทยแลนด์ค่ะทุกคน แล้วที่ฮิลล์คอฟฟ์เนี่ยใช้ระบบสมาร์ทฟาร์มจากฟาร์มไทยแลนด์เป็นไงบ้างคะคุณเบียร์
เริ่มจากทางฮิลล์คอฟฟ์นะครับได้นำระบบสมาร์ทฟาร์มของฟาร์มไทยแลนด์เข้ามาใช้เนาะก่อนหน้านั้นเรามีปัญหาเรื่องของแรงงานที่จะต้องมารดน้ำนะครับหรือว่ามาเปิดสปริงเกอร์นะครับแล้วก็นั่งรอนะครับแต่คราวนี้เนี่ยใช้ระบบนี้ก็คือการเปิดปิดน้ำอัตโนมัตินะครับหรือจะสั่งการโดยการวัดความชื้นในดินนะครับเมื่อความชื้นในดินต่ำเนี่ยระบบก็จะให้น้ำโดยอัตโนมัติ
เป็นการประหยัดแรงงานแล้วก็ประหยัดเวลาให้กับที่ฮิลล์คอฟฟ์มากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ